สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับกันยายน 2566 นะครับ เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับของเรา มาในเลขเด่นตารางแล้วก็มาในสายวิ่งนะครับ ในงวดที่แล้วตัวเจาะไม่มานะครับพี่น่าเสียดายนะครับสำหรับสายเจาะนะครับ ผลที่ออกในงวดที่แล้ว 478 กับ 91 นะครับพี่3ไม่มานะครับในงวดที่แล้ว ใครนะครับพี่เอา 1 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 91 นะครับพี่เราให้ 1718 เนาะออก 91 นะครับน่าเสียดายแต้มเดียวเองนะครับ ส่วนนะครับผม 78 นะครับ 78 เนี่ย ในตัวประกบคู่ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางนะครับพี่เข้าไปที่ 78 เนาะนี่ครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆสายจับวินแล้วก็สายวิ่งด้วยนะครับส่วนสายรูดกับสายเจาะไม่มานะครับ ในงวดที่แล้วหวยรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆวันที่ 16 กันยายน 2566 ก็ ตรงกับวันเสาร์นะครับพี่ๆตรงกับวันเสาร์เนาะนะครับจะมีเบิ้ลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สลับเสาร์อาทิตย์ แนวทางของเรานะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งเข้ามาเนาะอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามา ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเราเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ สำหรับนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทย ผมให้ไปที่เลข 5 เลข 1 เลข 7 เลข 6 เลข 3 นะครับผมเนาะ3 7 5 6 1 นะครับในงวดนี้ ส่วนในตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ 13 15 16 73 75 76 นะครับผมนี่เลยนะครับอันนี้ ในตัวเจาะที่ผมจับวินมาเลขตารางนะครับ สลับเลขเด่น ตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเน้นผมให้ไปที่ 76 76นะครับพี่ๆ13 73นะครับ13 73 76นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่71นะครับ อันนี้เม็ดเดียวนะครับพี่ๆ นี่เลย ส่วนสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลข1กับเลข7นะครับ เนาะ1กับ7นะครับสลับสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งนะครับสายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข 1นะครับสายลูดให้ไปที่เลข7นะครับผมนี่เลย ก็ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม3ตัวนะครับพี่ๆ3ตัวหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่571นะครับ373 513นะครับผมนี่เลยอันนี้3ตัวรัฐบาลไทยนะครับ นี่เลย นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางเนาะชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเน้น ผมให้1 3แล้วก็73แล้วก็76นะครับเนาะ เม็ดเดียวให้71นะครับ นี่เลยนะครับผม คลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีทุกท่านนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมหรือถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ